ข้อ สิบห้า ถ้า cos a เท่ากับ รูทสามส่วนสอง โดยที่ a มากกว่า ศูนย์ องศา แต่น้อยกว่า เก้าสิบ องศา ให้มุม b เท่ากับ หกสิบ องศา บวก a ข้อใดคือค่าของ sin b เขากำหนดมาให้ว่า cos a เท่ากับ รูทสามส่วนสอง และรูทสามส่วนสองของเรามันคือมุม สามสิบ องศานะคะ ก็เลยจะได้ว่า a เท่ากับ สามสิบ องศา จาก b เท่ากับ หกสิบ องศา บวก a ก็จะได้ว่า b เท่ากับ หกสิบ องศา บวก สามสิบ องศา เพราะฉะนั้น b ของเราคือ เก้าสิบ องศา ดังนั้นโจทย์เขาต้องการรู้ว่า sin b sin b ก็เลยเท่ากับ sin เก้าสิบ องศา sin เก้าสิบ องศาของเรามีค่าเท่ากับ หนึ่ง ก็เลยตอบตัวเลือกที่